สวัสดีครับทุกคนทุกท่านด้วยวันนี้อยู่กับผมดีโปเปเปอร์เกมมิ่ง
สวัสดีค่ะ
เนี่ยดีโปเพนเกมมิ่งเดี๋ยวจะเรียกว่าเปเปอร์ก็ได้ชื่อจริงๆของผมชื่อว่าคุณเปอร์
เออ
เอาค้างค้างค้างแหลกเอาค้าง
ฝากไปกด หัวใจติดตามใน TikTok ด้วยนะ
เอาเนี่ย ไม่ใช่เขาไม่รู้จักหรอก
โอเค
เขาไม่รู้ว่า TikTok ชื่ออะไร
ก็
เจอรี่
TikTok ไงเป็นรูปหอยทากอะ หอยทากกำแพงขาว
เขาไม่รู้ชื่อเขาไม่รู้ชื่อ
กำแพงขาวแล้วหอยทากก็เกาะอยู่
หมายถึงชื่อ TikTok กับ เขาหมายถึงว่าชื่อ TikTok เขาบอก
เชอรี่เก็บแล้ว
เชอรี่พึ่ง
เก็บแล้ว
เดี๋ยวเข้าไปในรังผึ้งได้
โอ้จริง
ฮะ ไอ้ผึ้งบ้าไม่ได้แอมฉันหรอกเพราะฉันเก่ง obby
มันมี obby เหรอ เฮ้ยแหลกแหลก
แหลกอะไร ยังเห็นตัวเองยังลื่นยังเห็นตัวเองเดินแบบราบลื่นอยู่เลย
โอ้ย
คือวิธีการสังเกตคนเล่นแล้วแหลกนะวิธีการสังเกตคนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนและ
โอ้ย
วิชาจะบอกให้วิธีการสังเกตคนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนเราแล้วแหลกเนี่ยเขาก็จะเดินช้านะ จริงนะ
ของหนูเดินช้าไหม
ไม่เดินเร็วเท่ากันแน่ ลื่นมากของเปิด
เนี่ย
แต่โคตรยากเลย
โอ้ยโคตรยากจริง อู้
แต่ต้องเอาให้ได้หนูมันมีกว่า900ตัว
ว้าว
เกือบถึง
ป๊อปปี้ เจอถึง
เฮ้ยผึ้งฉันต้องเอาผึ้งให้ได้เพื่อประชาชน ปฏิเว
ตัวไหนอ่ะ
ท ประชาชนปฏิเวทเอา
ตัวไหนอ่ะ
ก็ตัวที่มันอยู่ด้านบนสุดเลยอะ มันไม่มีจุดเซฟนะอย่าลืม
ผึ้งหรือน้ำหวานล่ะตัวน้ำหวานหรือผึ้ง
ตก อ๋อ
เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะ
เอ้ยตัวน้ำหวานตัวน้ำหวานมั้ง ต้องหาก่อน B B
อุ้ยยากจริง อุ้ย
อ๋อเนี่ยมันเป็นตัวรังผึ้ง
รังผึ้งเหรอ
ตัวรังผึ้ง
โอ้ยช่วยด้วย
โอ้โหเกือบไปละ
โหมันเจียนจริงอ่ะ
ไม่ได้เกลียนมันยากมันไม่ได้เกลียน ต้องเป็นตัวหน้าโซเฟสเท่านั้นอ่ะถึงเกลียน
โอเค
เข้าใจไหมอันนี้ไม่ได้เกลียน
โอเค โอเค
เกลียนจริงต้องมีหลอกอันนี้ไม่ได้เกลียน อันนี้ก็ปาไป 2 นาทีแล้วเนี่ย
โอเค
จะได้ไหมเนี่ย
โอเคโอเค
ทุกคนโหตัดไปตอนที่ได้นะเอ้ยทุกคนผมได้แล
อุ้ยเกือบด้วยนะ ทำให้หน่อยทำให้หน่อย
้ว เดี๋ยวเราทำให้เดี๋ยวทำให้ เหมือนมีทางอีกแล้วเนี่ย เย้น้ำผึ้ง
ทำให้หน่อย
อย่าเพิ่งเหมือนเห็นมีทางอีก โอเค อุ้ยอุ้ย เออ มีน้องพึ่งแอบแฝงอยู่ โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนที่ชาได้แล้วกัน เออทิชาผ่านละ ลงมาเร็ว
แป๊บนึง
หาที่ลงก่อนอย่าพึ่ง อย่าลงมาตรงนั้นนะ อันตราย
เลย
ผิดที่นะ ถ้าลงผิดนะ อย่าลงผิด
โอ้ อะไรอ่ะช้าจัง ทำไมพูด
ก็มันให้ค่อยๆไปอ่ะ
มา
ไม่เสียเลือดเลยจ้ะ เออโอเค งั้น warp ไปที่อื่นเลยดีไหม
เออวับ
มัน warp ไม่ได้อ่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าให้เก็บ30ตัวก่อนถึงจะ warp ได้ งั้นมีแต่ฆ่าตัวตาย
แต่ก่อนยังวาร์ปได้เลย
เอาก็เราเก็บได้30ตัวไงแต่ก่อน จริงไหม
เออ
จริงไหมทุกคน
น่าจะใช่
ตื้อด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 ื้อ
ไปไหนอะ เก็บไม่เจอ ไม่เคยสังเกตตรงนี้เลย
ดื้อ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  ดื้อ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 
ตรงนี้ทำไมมันยากตรงนี้
อ่ะ easy ขึ้นไปได้แล้ว เห็นไหมคนเล่นเก่ง คนเล่นเทพก็เป็นเนี้ยอย่างเช่นฉันอ่ะ
เยี่ย
ฮะ
เยี่ย ทำให้หน่อย
easy
เอาไป
ทุกคนจับตาดูทิชาด้วยนะ
เอาไป
ส่วนทิชาก็ถือโทรศัพท์แล้วก็หันไปดูด้วยนะตอนทิชากำลัง
โอเค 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 เออสำหรับเพื่อนนี้เลย โอ้ยไปเป็นเพื่อนไง
จะมีโอกาสได้
เยี่ย
บางทีก็ไม่มีโอกาสได้
ฉันจะรอนะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ตก ตัดไปก่อนก็ได้
โอเคไม่เอาอุ้ย ล่วงเลยอะ ล่วงเลย ดูจากมุมนี้ก็ได้เนาะทุกคน อุ้ยทุกคนตก ตกแป๊บนึงนะทุกคนตก
ได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยทุกคน
เอาให้ได้แล้วเอาให้ได้แล้ว
ทุกค น
เอาแล้ว เอาแล้ว ฉันอะ เขาได้ประมาณ9ตัว
เจอตรงไหนอ่ะ
บ้า ขึ้นที่ฉันขึ้นไปได้แล้วแชร์ขึ้นเอาแชร์ขึ้นไปได้แล้ว คนที่หาได้เยอะที่สุด ให้ มอนเนอร์
โอ้หนูได้กี่ตัวแล้วอ่ะพี่เบิร์ด หนูได้กี่ตัวละ ดูให้หน่อย
โอ้ก็น่าไง มันมีบอกอยู่
อ๋อ16ตัว
แต่ฉันได้9ตัว ฉันได้9ตัว
โอเคเดี๋ยวฉันพาไปหาตัวต่าง
มาฉันหาเองเอ้ยแหลกแหลกแหลกมันค่อนข้างจะแหลกมันค่อนข้างจะแหลก มันต้องมี
ๆไปหาตัวอื่น
เอ้ยไม่ได้ลักตัวลักกี้เฉย
อยู่ที่ไหน
ได้ไปเลยได้ไปแล้ว
อยู่ไหนอ่ะ
ไม่มันไม่ได้อยู่ไหนมันมีโอกาสได้โดยที่ไม่ได้ต้องทำอะไร
เหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ
มันแล้วแต่ความโชคดี มันแล้วแต่โชคดีนะ
อุ้ยอะไรอ่ะ B-6
เอาไปดูระดับที่มันลึกสุดเลยดีกว่า ระดับสุดก็คือ
มันไม่มีจุดสิ้นสุดเลย มันไม่มีจุดสิ้นสุดเลยพี่เบิร์ด
หลุดแมป
เฮ้ยได้ตัวนี้อ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะ ลาเมนเดอร์ล่ะ
ออบบี้เก่งอย่างผมอ่ะ
นี่ไงลาเมนเดอร์ Happy birthday to you Happy birthday to you เก็บไอตัวในบ้านหรือยัง
อยู่ด้าน หลัง
Happy birthday to you
อย่าเพิ่ง ยังไม่เก็บยังไม่เก็บ แต่ตอนนี้เก็บตัวนี้ก่อนแล้วกัน ได้แล้ว
ฉันยังไม่ได้ตัวอะไร
เฮ้ยนี่ยังเก็บไม่ได้อะเพราะว่ายังไม่ได้ไปกดเอาอันนั้น ขึ้นไปบนสายฟ้าก่อนดีกว่า ตอนนี้พร้อมแล้ว แต่ก่อนเอาไม่ได้ เพราะยาก
นั่นไงหนู นี่ไง
หนูอะไร
ดู
ไม่มันเป็นแค่พระอาทิตย์มันมาเก็บไม่ได้ ถ้าเก็บได้ก็บ้าแล้วเฮ้ยเดี๋ยวมันเก็บได้นะ ให้มองพระอาทิตย์ไปนานๆ กดด้วย
เป็นรัวๆใช่ไหม
รู้สึกว่าที่สว่างขึ้นไหม มันไม่ ก็ไม่นี่ มันเก็บพระอาทิตย์ไม่ได้
แล้วพี่วันรู้ได้ไงว่ามัน เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันหนี เสียงแบบนี้แสดงว่าหนี ห้องตกใจ ทำไมมีรหัสเต็มไปหมดเลยเนี่ย
หนีไปไหนแล้ว
คลิปนั้นก็ขอโทษด้วยนะครับทุกคน
โอเคเดี๋ยวไปหาตัว
มันมีปุ่มอยู่แถวนี้ใช่ไหม ที่รู้
อะไร วีตาย
อันนี้มีปุ่มไม่กด P E ขอรอ E เสื้อ สี่เหลี่ยม กดไม่เป็นรหัสเดี๋ยว มันหลอกให้ผมเข้ามาครับ มันมีหน้าโซเฟส โอ้ยคลิปนี้มันก็นานอยู่นะ ติชา ต่อตัวกันไม่เอาหน่อย
อะไร
ตรงนี้ เนี่ยหนูสามชั้น
ไหน
กลับไปที่เดิมก่อน
นี่เหรอ
ใช่หนู
แต่หนูได้เลย
วัดมันมีกุญแจ อะไรวะ ยังไม่มีกุญแจ
เฮ้ยหมีเอ้ยหมูแดง
มันต้องใช้กุญแจ
เดิน
กุญแจ6 อัน มันเข้าไปได้
ไปเยอะนะ
เดียยาเมื่อไหร่จะพาฉันไปฉันอยากขึ้นไปแล้วอยากขึ้นไป ฉันอยากไปหาหนูสามชั้นแล้วเนี่ยนิชา ขอร้องเถอะพาไปหาหนูสามชั้นก่อนเถอะ โอเคใช่ไหม ได้ ไม่บอกด้วยนะว่าหนูอยู่ไหน
แต่หนูได้แล้ว
หนูสามชั้นน่ะ
ได้แล้ว
ฮะ
ได้แล้ว
ต่อตัวให้ฉันหน่อยฉันจะอยากได้
จะอยากได้เหรอ
อยากได้ฉันยังไม่ได้เลย
ทำไม
หนูสามชั้นก็โอ้โหก็ โอ้ก็ฉันลบ Roblox โหลดใหม่ไง โอ้ มาหาฉันเดี๋ยวนี้เลย มา
แต่เธอต้องอุ้ยเจอแล้ว
ก็เจอที่ไขกุญแจด้วยนะ ก็เจอด้วยนะที่ไขกุญแจ อยู่ตรงหนูสามชั้น นี่
อะไรอ่ะไม่ได้ทำ
โอ้ยให้ไขกุญแจอ๋อ